เฮ้ย นี่คือ ไข่ไก่ข้างบ้านที่จะเป็นเทพไก่ในอนาคต <laughs> ดูให้ชัดๆนะครับ นี่คือลูกเทพนะฮะ โอ้โห ฟูมฟักมาอย่างดีนะครับผม ตอนนี้ ก็จะใกล้เวลาแล้วนะครับ ใกล้เวลาที่ จะเกิดแล้วนะครับผม <laughs> มาดูกันให้ชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ
ที่จะกินได้
เฮ้ย นี่มัน นี่ <laughs> มันไข่ต้ม เอ้ยใครเอาน้องไก่ข้างบ้านผมไปต้มผมเนี่ยเป็นยางมะตูมไปนะฮะ เฮ้ย ลูก
เราต้องมาหวังพึ่งโชคลาภเข้ามาเว็บไททันสโตร์และสมัครสมาชิกก่อนอื่นก็เติมเงินเข้าไปที่อั่งเปานะครับกดเข้าไปที่เติมอั่งเปามีเติมซองเท่านั้นนะฮะช่วงนี้ก็มีบอกวิธีการเติมทั้งหมดอยู่ในนี้อย่างละเอียดก็เข้าไปดูกันนะจ๊ะเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับซองอั่งเปาครับผมเราก็ใส่ไปที่300 บาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าครับบอกจำนวน1คนนะจะได้แบ่งแค่1คนเพื่อไปเติมในเว็บนะอาจารย์นี่ฮะอั่งเปา300 บาทแล้วแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็ไปเพิ่มนะครับใช้อยู่55เครดิตในการสุ่มนะครับโอ้โห จัดไปเลย300 บาทของเราเนี่ย100มาแล้วว่า100มาแล้วว่า ไปต่อนะครับ100ว่า100ว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย 1,000ว่าทุกคนอะไรกันเนี่ย300 บาทเรางอกงามเป็น 1,000 แล้ววะต่อไปก็จะเอาเงินออกในการคัดลอกลิงก์นะครับจะเป็นลิงก์ของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปฮะแล้วก็เรียบร้อย แปะเข้า wallet เรา 1,000 บาทเนี่ย ซีดอากันเลยทีเดียวลิงก์
ผมทำ1-1รอบที่แล้วไปเว้ย คือแบบ ทัวร์ลงไอ้เจ็ด คือแบบยังไงวะแบบพี่กายเว้ยอ่ะผมจะขึ้นหน้าจอเลย คือแบบ บอกว่าพี่กายคืออันดับหนึ่งตัวจริงเว้ย โอ้โห ก็อันดับหนึ่งตัวจริงของทุกตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมเนี่ย เอาอันดับจากตัวละครที่มีอยู่นะตอนนี้เว้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีบัวล้อตัวเดียว นะครับก็คือโปเต้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย สรุปแล้วทัวร์มันลงแล้วไงบอกว่าพี่ แน่จริงก็ไป ไปท้าไก่หงิดดิครับโอ้โห ได้นะครับผมก็เลย <laughs> ไปขอนะครับไปขอหรือไปท้าไกหงิดมานะครับผมแน่นอนนะครับว่า ก็ได้อย่างที่บอกนะครับผมนี่ฮะ แน่นอนว่าเขาจัดโบลอสให้ตัวข้างหลังแล้วนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ย น้องก็มา6-1เลยมา6ตัวนั่นแหละ <laughs> ขนาดเขาจัดไก่มันพลังยัง8.9 ล้านว่ะดูดิ เดี๋ยวมาส่องของกันก่อนนะครับคือแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ด <laughs> เกาะบูลอส5ดาว พลังโจมตี 820,000ครับผมโอ้ คือโคตรสุด โคตรสุดของที่สุดดูดิฮะ พลังโจมตีอัตรา critical แบบเน้นๆครับผม และข้างล่างก็เป็นพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตี 30% เป็น HP นะเป็น HP พลังโจมตี 30% แล้วก็พลังโจมตีเสริมอีก 6% ครับแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตี 30% โอ้มีความเร็วนิดหน่อยนะครับความเร็วแค่ช่องเดียวนะครับพลังโจมตีความเร็วแล้วก็พลังโจมตีนะครับเตะหน้าไปถึงหลังกันเลยทีเดียวดูครับการ์ด buff ของเขานี่คือแบบ ไก่ยังเทียบไม่ติดเป็นพลังโจมตีโบนัสต่อสู้พลังโจมตีแล้วก็พลัง HP พลัง HP <laughs> อัตราคริครับผมอัตราคริ2แถวฮะอัตราคริ3แถวครับผมโอ้โห แล้วก็อัตรา damage พลัง HP มันเขียนว่าพลัง HP อ่ะ แล้วก็ลด damage โบนัสไอ แล้วก็แผ่นครับผมโอ้โหแผ่นจะเต็มเลเวล7เอ้าคือแบบ5 7 6 5 4 3เป้าเยอะจัดจัด มันต้องจัดแล้วครับผม เขาเป็นเอาสายพลังมาแบบเน้นๆเลยนะ ไปเราจะไปเอาบูรอสนะครับ 1-1 แบบภาพภูมิรอบแรกเลยแน่นอนว่ายังไงผมก็แพ้ครับผม ไม่ต้องพูดเยอะนะครับยังไงก็แพ้ครับ ขนาดโปเต้ลุมหมาหมู่ยังแพ้เลยฮะ <laughs> โปเต้แบบไก่หมู่อ่ะไม่ใช่หมานะไก่นะครับไก่หมู่ยังแตกนะครับผม แล้วเทพเจ้าตัวจริงจะเหลือเลย ไปครับเข้าที่กิวฮะ แล้วก็นะครับผมรอบนี้เดี๋ยวก็หาว่าแบบเข้ามาดูแรกๆโอ้ป๊อตมาไม่กล้าเอา โบลอสมายืนต่อหน้า มันก็แง่อยู่แล้วดูพลังดิครับ3 ล้านกับ เนี่ยผม3.6 ล้าน <laughs> กับ8 ล้านแก้วอะจะเหลือเลยครับผม ลุยครับอย่างสมศักดิ์ศรีลูกผู้ไก่ครับผมมา อ๋อ มาถึงก็ลูกเตะราชันของฝั่ง Jinkung ครับ ซัดยอดหน้าก็ไปอ้าวไม่สะกิดเลยแล้วก็ลูกเตะราชัน เอ้า แพ้เขาให้โอ้โห16 ล้าน คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมถ้าผมไม่โกงอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับผม แต่เขาบอกว่ามา 6-1 ได้เลยนะครับแต่เรา แพ้แล้วแหละ เมื่อกี้เท่าไหร่วะ16 ล้าน เลือดดิมีล้านเดียวเตะมา16 ล้านโอ้โห
んじゃあ、
18 ล้าน
ポチッとな。
เเครียดเลยครับผม เครียดเลยครับ มาแล้วครับลูกเตะราชันกับสุดยอด17 ล้านนะ แจกยกตีเลยได้ครับผมจะจัดแบบ ทางโปเต้เลยนะครับก็คือให้เตะซอมบี้แมนครับ เตะซอมบี้แมนนะ <laughs> เขาบอก 6-1 แต่ 6-1 ผมโกงไปไงมันพวกคิงพวกอะไรเงี้ย มันโกงมากนะครับ พี่ไกหงิดแกน่าจะไม่ไหวนะครับ เอ้ยดูถูกไปป่าวะเอ้ยตอนท้ายลองนะครับตอนท้ายลอง เขา 6-1 ตอนท้ายลองไก่หมู 6-1 นะครับตอนนี้เอา3-3-1 ไปก่อนนะครับผม แค่บัวล้อตัวเดียวแม่งก็โกงชิบหายแล้วเอ้ยไม่ใช่บัวล้อตัวเดียวไม่ถึงซอมบี้แมนตัวเดียวก็โกงชิบหายแล้วนะครับแต่ว่า จะเอาเขาไม่ลงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเอาแบบโปเต้ก่อนนะครับตอนนี้ นี่ครับ เอาซอมบี้แมนมาตัวเดียวครับตอนนี้ จัดไปครับพลังเพิ่มขึ้นมาเป็น5 ล้านครับผม <laughs> มาเลยครับลูกพี่ไก่เง็ดเฮ้อ จัดอีกหนึ่งรอบครับผมป้าบเขาให้ ลุยครับโอ้โหเขาจะเตะหน้าซอมบี้แมนแบบรัวๆครับ นี่เราก็เล็งไปตรงกลางครับผม ลูกตรงกลางตุ้ยดิลูกเตะราชันหน้าหายไปหนึ่งทีเอาแล้วครับผมลูกเตะราชันฟัง8 ล้าน 9โอ้ แรงจัดนะครับผม <laughs> แรงจัดๆเลยทีเดียวครับเฮ้ยลูกกระจอกเขาตีแรงมากเลยเนี่ย เอาครับระเบิดหัวไปหนึ่งทียิงแบบจิ้วๆลุกขึ้นมาจากซอมบี้แมนครับยิงตะกัวหยอดหนึ่งนัด เอาละครับลูกเตะราชันครับผมไปอีกหนึ่งดอกแต่แป๊บแป๊บเปี้ยงก็ให้เอาโดนหน้าเน้นๆว่ะแล้วก็ <laughs> เฮ้ย เอา3 ล้านเตะโดนซอมบี้แมน <laughs> โคตรโกง ซอมบี้แมนก็โกงแล้วผมต้องเอาซอมบี้แมนออกนะถ้าแบบจะ 6-1 จริงๆอะนะ <laughs> แม่งโกงเกิน ซอมบี้แมนก็โกงเกินกินขาดเฮ้ยเราต้องเตะหน้าลูกพี่สักทีนึงเตะหน้าลูกพี่สักทีนึงแล้วจังหวะนี้เอาเลยครับผมลูกเตะราชันครับน่าจะ หาย โอ้โห เหลือตัวเดียวแล้ว แต่เรายังยื้อได้แบบ4 turn ติดๆหลังเท้าก็มาอีกหนึ่งรอบโอ้โหเอาเลยครับซอมบี้แมนยังเหลือรอดอยู่ครับเราจะได้กันที่แบบเน้นๆเอาเลยครับรอบนี้ซอมบี้แมนลุกขึ้นมายิงกระดูกแตกหนึ่งนัดแล้วก็ตีธรรมดาไปครับแล้วก็ลูกเตะราชันครับผม รอบนี้ครับลูกเตะไก่หลังเชิญโอ้2 ล้าน 6 คนดีใจไหมเนี่ย <laughs> ผมว่า6-1ก็โกงไปนะครับแต่ว่าโอ้โหคดีโกโหด จัดแล้วนึกๆยังไงก็แพ้ โอ้ขอบคุณครับ ลูกพี่ครับผม โคตรสุด คือแบบบูลอสพี่แกสุดจริงๆเตะแบบ 1-1นี่3รอบก็ไม่ไหวอะบอกเลย แต่ซอมบี้แมน มันยื้อให้แบบ เมื่อกี้คือ รอบแรกคือเตะตัวเดียวคือแตกไปถึงหลังเลยเว้ยคือแบบ ไก่แตก ไปอย่างเดียวนะครับหลังแตกเลยครับผม รอบนี้ก็เลยแบบผมจะ 6-1 ก็คง
俺のせいに刺激を
ขี้โกงไปนะครับเฮ้ยลอง 6-1 นะครับแบบไม่เอาซอมบี้แมนนะ ไม่เอาคอด้วยนะครับเดี๋ยวจะโกงไป เอาตัวอะไรไป 6-1 ดีวะเฮ้ยดวงก็โกงเกินดวงเนี่ย เอ๊ะจรวดสำเพ็งเหรอเอ้ยโกงไปปะวะ กาโลจรวดสำเพ็ง เฮ้ยผมว่ามันโกงไปปะวะ เอ้ยไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้วัดนะครับผมได้วัดแล้วครับวัดถนนแน่นอนนะครับให้คอได้ใช้อยู่เราไม่ใช้คอไป จัดทีมอะไรไม่รู้แล้วเนี่ยพลังใกล้เคียง โอ้ไก่หมู 6-1 ว่ะมา <laughs> ไปครับผมจังหวะนี้ครับ ไก่หมู 6-1 ครับผมตอนนี้
終わりだ。
มาครับผมประเดิมด้วยหลังเท้ากาโลครับผมเฮ้ยกาโลแตกบอกว่า เพียงก็ให้โอ้โคตรโกงเอาแล้วครับผมแล้วก็จีนอตไม่ได้จรวดสำเพ็งครับต้องมาต่อยแตกถึงด้านหลังลูกเตราเชิญยื้อ เพียง12 ล้านอีกแล้วครับผม แรงได้ใจ นี่ยิงจิ้วไปแต่ว่ามันโกงอ่ะคือเขาก็จะแตกหมดเดี๋ยวผมตีธรรมดาได้ไหม <laughs> เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เคาะธรรมดาไปครับลูกเตะหมุนตัวเตะต่อยโอ้มันโกง ผมโกงเกินลูกเตะราชันครับผมแต่แปะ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 เปี้ยงก็ให้แต่เขาไม่มีเด้งเลือดไงผมก็ วินนี่อ๋อถ้า 1-1 ด้วงอะไรผม 6-1 ผมก็ไม่ไหวอ่ะ <laughs> อันนี้มันเตะเป้าเดียวแล้วมันแรงไงก็แบบ ชนะครับผม <laughs> ชนะแบบโกงๆ 1-1 ไม่ไหวชนะโกงๆครับผมก็ ไม่เคยโกงนะ ก็ 6-1 ครับผม ไก่หมู61 <laughs> เอ้ยสุดยอดครับผมก็จบไปแล้วครับถ้าใครบอกว่า โกงนะครับเอาแบบไหนบอกมาเลยจะเอาแบบไหนอ่ะ นะแบบนี้ก็โกงแบบนั้นก็โกงจะเอาแบบไหนนะครับผมบอกมาเลยนะครับตอนนี้ผมจัดให้แบบ เน้นๆแล้วนะครับผมแล้วก็ ขอพี่แกมาแบบเน้นๆแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทัวร์ลงแบบ ไม่ใช่อันดับหนึ่งอันนี้ไม่ใช่แล้วนะอันนี้คืออันดับหนึ่งตัวจริงแล้วนะจบนะจบประเด็นนะครับจบดราม่านะครับผม <laughs> ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม stream สดทุกวันแบบว่าไม่ทุกนะครับก็ แล้วแต่เวลาว่างนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, show me.